เพื่อนๆคะเราทุกคนนะคะมีเป้าหมายของชีวิตเหมือนๆกันทุกคนก็คืออยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเราใช่ไหมคะแล้วคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเพื่อนๆหมายถึงอะไรบ้างคะพี่ปุ้ยเดาไม่ผิดจะต้องมีเรื่องงานกับเรื่องเงินใช่ไหมแล้วนอกจากเรื่องงานเรื่องเงินแล้วอะค่ะเพื่อนๆคิดถึงเป้าหมายของสุขภาพตัวเองด้วยหรือเปล่าเพื่อนๆคิดถึงเป้าหมายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่าเพื่อนๆคิดถึงเรื่องของความสุขและก็การแบ่งปันคืนสู่สังคมด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าเราลืมความสุขด้านอื่นไปแล้วแต่เรามุ่งแต่จะหาความสุขเฉพาะการงานแล้วก็การเงินเพื่อนๆคะทุกคนมีเป้าหมายแบบนี้หมดแต่วันนี้พี่ปุ้ยจะมาบอกกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจ๋าเราจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้และพบกับความสุขที่แท้จริงของชีวิตได้เราจะต้องรักษาสมดุลทั้งหกด้านของชีวิตเราค่ะวันนี้พี่ปุ้ยจะเอาหนังสือของคุณหมอท่านหนึ่งมาเล่าให้เพื่อนๆฟังท่านพูดไว้ของเรื่องถึงเรื่องของพีระมิดแห่งความสุขสามสุขพีระมิดสามสุขค่ะคุณหมอท่านนี้ชื่อว่าคุณหมอคาบาซาวะชิออนท่านบอกว่าความสุขสูงสุดในชีวิตของมนุษย์ในฐานะที่ท่านมีชีวิตเป็นหมอมาจะต้องมีพีระมิดทั้งหมดสามสุขสุขที่หนึ่งท่านเป็นหมอท่านเรียกตามสารเคมีที่หลั่งในสมองหมายความว่าถ้าเรามีความสุขเรื่องนี้สารเคมีตัวนี้จะหลั่งฐานแรกเลยฐานใหญ่ของความสุขก็คือความสุขแบบเซโรโทนินค่ะซึ่งความสุขแบบเซโรโทนินนี้จะได้จากอะไรจะได้จากความสุขที่ได้จากความสุขกายแล้วก็สุขใจค่ะเซโรโทนินจะหลั่งสารเคมีตัวนี้จะหลั่งเมื่อเรามีความสุขกายแล้วก็สุขใจวันนี้เพื่อนๆดูแลร่างกายและจิตใจของเพื่อนๆดีแล้วหรือยังคะมีความสุขทางกายและทางใจดีแล้วหรือยังคะเป็นฐานที่สำคัญเป็นพื้นฐานของชีวิตเป็นพื้นฐานที่จะพาเราสู่ความสำเร็จนะคะเพื่อนๆอ่ะฐานที่สองของความสุขก็คือความสุขแบบออกซิโทซินออกซิโทซินก็คือสารที่หลั่งจากสมองที่ชื่อว่าออกซิโทซินจะหลั่งตอนไหน ตอนที่เพื่อนๆมีความสุขในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ค่ะ เป็นฐานที่สองของพีระมิด เพื่อนๆคะวันนี้ดูแลในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ของตัวเองเป็นยังไงคะ เพื่อนๆรักตัวเองแบบไหน รักตัวเองมากไหมคะ เพื่อนๆดูแลคนรอบข้างแบบไหน เพื่อนๆมีความสัมพันธ์ที่ดีไหมคะ เพื่อนๆให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับคนรอบตัวของเพื่อนๆหรือเปล่าคะ ยอดของพีระมิดเขาเรียกว่าความสุขแบบโดพามีนค่ะ ความสุขอันสุดท้ายที่เป็นยอดของสามเหลี่ยมที่ชื่อว่าโดพามีนเนี่ยค่ะ เป็นความสุขที่ได้จากการที่เราสำเร็จในเรื่องการเงินในเรื่องการงานค่ะ เพื่อนๆตรงกับเป้าหมายของเพื่อนๆแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ามันอยู่ยอดของสามเหลี่ยมค่ะ ดังนั้น โดพามีนเนี่ยค่ะ มันจะหลั่งตอนที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆสำเร็จแล้ว แต่โดพามีนเนี่ยค่ะ ของความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงิน มันจะอยู่กับเราไม่นานค่ะ เพราะว่าเราจะรู้สึกพึงพอใจกับการงานและการเงินของเราอะค่ะ ไม่นิ่ง เรามักจะขยับเป้าหมายในสองเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นโดพามีนจึงไม่ได้อยู่นิ่งๆกับเรา วันนี้พี่ปุ้ยมาพูดเรื่องนี้ เพราะพี่ปุ้ยจะบอกกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจ๋าชีวิตคนเราจะมีความสุขได้ไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ต้องครบทั้งพีระมิดสามสุขก็คือ สุขกายสุขใจสุขในการมีความรักสุขในการมีความสัมพันธ์ สุขในเรื่องการเงินการงาน เพื่อนๆขาปรับชีวิตตัวเองให้สมดุลแล้วมีให้ครบนะคะ